สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายติ๋วจะมารีวิว ขนมนะคะ
ขนมเวียดนาม
ขนมเวียดนามที่ว่ายายติ๋วกินนะคะข้าวต้มแป้งเด้อค่ะเด้อ
ต้มแป้งหมูมีหมูสับด้วย
นี่ จ้านี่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 แม่ค้านะคะ ย้อนสอนไหมคะ
อย่าว่าแต่ข้าวต้มแป้งเดี๋ยวเขาว่าแป้งอะไรมีแต่แป้งแหละ
นี่นี่นี่ นี่ข้าวต้มบอกเคยลงแล้วลงหลายเทื่อแล้ว
ข้าวต้มแป้งมีหมูสับ
นี่จ้าขายอย่างนี้นะคะ
ข้าวต้มแป้งนี่จะมีหมูสับ
นี่ มีหมูสับ
ขนมป่านจะเป็นแป้งดำ
ไส้เน้นๆทะลักเลยค่ะ นี่นะคะ
ขนมใบป่านแป้งสีดำ
นี่แม่ค้าเอา พูดภาษาเวียดนาม
แม่ค่ะ
เพราะว่า FC เวียดนามหลายๆขนม
เห็นปะ อันเหมือนแต่นะเหมือนแต่เวียดนามเนี่ยอันเหมือนกาย อันนี้เหมือนกายนี่ อันนี้เหมือนแต่นี่ เหมือนแต่เวียด เหมือนแต่เวียด
บอกเพิ่นว่าราคาเท่าใด
เมื่อยบาทเมื่อยบาท ไก่เมื่อยบาท บันไกอะไก่เมื่อยบาท
ถูกค่ะ ถูก
ถูกมากๆ
นี่แหละแม่ค้า เดี๋ยวดูรถด้วยนะ นี่นี่นี่รถขายค่ะ
40 ปี
นี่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 
40 ปีละ
นี่40 ปีนี่ล่ะจ้ะ
40 ปีข่วงอย่างนี้แหละ
อ้าว ยายติ๋วเอาสองห่อ
แม่ติ๋ว 40 ปีข่วงอย่างนี้แหละ
จ้า
โอเคแม่ติ๋วแถวติ๋วอันหนึ่งได้ใส่มันกายฮะ
จ้า จ้า
ว่าให้อิสโมหวานโดน
นี่นะคะ รีวิวให้พี่น้องเมืองเลยนี่ล่ะเพิ่นขายจังซี่ล่ะ
โอ้
บ่มีเป็นร้านเป็นตั้งเป็นแบบโบราณเลยค่ะ
พี่น้ องเมืองเลยเนี่ยเขากินดีดีนะ
นี่ค่ะ
กินดีดีขนมปังไงนะพี่น้องเมืองเลยนะ
นี่ FC เวียดนามหลายหลายแต่ข่อยอ่านภาษาเวียดบ่ออก เออ
ข่อยก็อ่านออกแน่บ่ออกแน่เดี๋ยวนี้นะ
เพราะว่ามันคล้ายๆภาษาอังกฤษแล้วก็มีหมวกข้างเทิง
มันโดนแล้ว มันมีกรุ๊ป
มีกรุ๊ปข้างเทิง
เวียดมันมีกรุ๊ปไง
จ้าแม่นแม่น
เวียดมีกรุ๊ป
อ้าวนี่นะคะรีวิวให้เมืองนี่ล่ะ
จังหวัดเลย จังหวัดเลยเขาก็กินขนมเยอะนี่
มีจังหวัดใดแด่
จังหวัดนี่นะเดี๋ยวแกะให้ดูหน้าตาสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะว่า
ดูเลยค่ะ
ไม่เห็นหน้าตาอีกแหละ
นี่ค่ะ
ได้หน้าตาของขนมเวียดนะ
ขนมเวียดเนี่ย ไม่ใช่ว่ายายติ๋วพูดเล่นๆนะคนไทยทำไม่เป็นเด้
กินยากนะนี่
อ นี่ค่ะ นี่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 เห็นไหม
ขนมเวียดนะ
จ้า
ข้างในจะมีไส้หมูนะคะ
ไส้หมูไส้ทะลักเลยค่ะ
นี่แหละไส้เยอะนี่
เปลี่ยนเอาห่อนี้ให้ก็ได้เอาห่อนี้ออก
นี่แหละเยอะ
นี่แกะดู
นี่
เปลี่ยน เนี่ย นี่แหละที่ยายติ๋วรีวิวชอบกินค่ะ
คุณยายติ๋ว คุณยายติ๋ว เดี๋ยวบอกเอวซื้อกินแน่อีกละหาน้ำล้างกันน้ำใส่กัน
<laughs> นี่ นี่ จ้ะนู่นข้างบ้านข้างบ้านจ้ะ ข้างนี้ก็ได้ นี่มีก๊อกอยู่ใกล้ๆนี่ นี่แหละรถขายอย่างซี่ล่ะค่ะบ่มีร้านเด้อค่ะ เด้อ ไม่ได้ตั้งร้านนะคะ จะลองตะโกนขายมาอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่แหละคนเวียดจริงๆเด้อขายนี่ไม่ใช่คนไทยนะคะ คนเวียดนามจ้ะ ตอนนั้นนางไปอยู่เวียดนามตั้ง2 ปี คึดฮอดนางว่าซั่น <laughs> เพื่อนยายติ๋วนี่แหละจ้า เออ จ้า นี่ นั่นแหละเพิ่นก็เว้าเวียดให้ฟังพร้อมเด้อ เพิ่นฮู้ จ้า
รีวิวของยายติ๋วเนี่ยคอยตลอดทางเสียว่าขายดีแล้วนี่
จ้า เดี๋ยวหมู่ก็เข้ามา ไทบ้านเฮาก็เข้ามา เขาเจ้าซื้อ จ้า เพิ่นก็จะไปละ
โพธิ์ชัยตอนเช้า
จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยแม่ค้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมยายติ๋วเด้อ รักทุกคนนะคะ